หัวหน้าเป็นครูครู ลำดวนนางปานใดเด้จังสิมีครูสอนคือกรรมดังนกเขา เว้าร้ายก็อยากอายตัวเอง มาเมื่อนี้มาเอาฟืนสมาแดดหอนแท้นอ ได้ฟืนพ่อแล้วลำดวนสิเมื่อมันกะนะเหลียวบังฟ้าคือจังฝนสิตกค่ำนี่
เดี๋ยวก่อนลำดวน
เอาไอ้
สิเฝ้าไปใส่
กะเฝ้าเมื่อละนอได้ฟืนพ่อแล้วลำดวนกะว่าสิเมื่อนั่นแหละไอ้เสียง
เดี๋ยวก็ลำดวนน้องสิเมื่อเฮือนโอ้ยฟังอาย ก่อ
สิเว้าหยังกะเว้าโลดละเนาะถึงฟังหยังกะดอ
น ลาคำเอ๋ยเป็นอย่างนอคือบ่เอาผู้ซ้อนไว้นอนร่วมดอกห่วมเตียง ลำดวนเจ้าคือบ่เอาผัวจากเทือ
เอาบ่เอามันเป็นหยังมันหนักหยังเจ้าไอ้เสียง
เจ้าว่าย่านมันตันบ่
อุ้ยกันสั่นเขาบ่เอาผัวเขาก็ตันเบิดทุกคนตอนตัวน้อยไอ้เสียงก็ได้
ละพี่บุญมีสิขอเอาเด้อเกียงเกียงแยกสองเปียงทั้งหัวใจ ขอโทษเด้อยาวาชัยจังไรปากไว้โนหาเรื่อง
ปากไว้อีหลีแหละเจ้าเมียมีอยู่ก็เว้า
ผิวเหลืองเหลืองเพียกไปนอนขั้นคือสิมันแท่นอหา แก้มเจ้าสีปาลาพวงบักตูมสวดโจโกได้ห้องกองนำโอ้ย
เจ้าคือบอกไปจะได้บายใจเสียง
จังในนอเบาพี่เสียงสิได้ปั๊มซ้อนตำตำคำสูงสูง
โอ้ขันเมาก็จะได้เมื่อมาไหมล่ะเนาะ
โอ้ยจังสี่ตัวเห็นสาวงามบ่ได้ตัวมันขั้นมือยุบยุบอยากจับอยากบายเขาหลดตัว
นี่แต่สร้างให้
เห็นสาวงามลืมหอดเมียนอลุง เก่ามาอยากป่าซ้ำ สั่งหลายเด้สั่งหลายมันเว้ายำแรงง่ายปล่อยแสง ลำดวนจ้า
จ้า
ถ้าแน่เดือยามแรงพี่สิไปอยู่สอนไว้หลอนสวย ว่าจังใดคนไข้เอ้ยโอ้ย ลูกสาวเพิ่นแต่ว่าแฟนพี่เอ้ย ลำดวน
โอ้ยซึ่งตาตาวาสนาลำดวนมันพ่อป่านนี่บ่ผู้บ่าวบ่มามักแต่มันผัวเขามามัก เรามาบ้านนี้พี่จังเอ๋ยจากพี่มีเมียแล้วอย่ามาแซวให้เสียทาง เขาเป็นบ่าวบอกให้สู้คือบอกกาตอนนี้คิดจังใดเฮ้ย
แต่เดี๋ยวนี้กล้าละเด้ละลำดวน
พี่เอ๋ยพี่ปากว่ารักน้องได้ไผสิเสือแล้วเมียมี ภาษาเตียควงแขนนะจังแม่นของโบราณ เขา หรือสั่งเมียบ่ลงร้อยกับยายเฒ่าคือคนเขาได้เว้าวาง พี่เสียงเอ๋ยธรรมดาเอาเมียมาเลี้ยงยามันจังเป็นจังสันพี่เสียงนั้นให้คอยทน อย่ากังวลนำสู่ใหม่มาสู่สอนผู้ใหม่ เป็นพอห่างยามใด ไป หา จังคอยเว้า เอามา สอน แม่นากำสอง เด้อใจเด้อ นอ ลันนอ ลันนา พี่เสียงเอ๋ยอย่ามาเบาเยยเศร้าเลยเมียมีอยู่เล่นผัวเขาย่านในโอบตนหิวบหารกาวาสิเป็น แต่ถ้าหากพี่เสียงเป็นพอห่างย่ามใดบ่แน่เด้ ลำดวนอาจเจียวก็เป็นได้
ลำดวนบ่ทันเป็นพ่อห้างก็เอาโลดปัญญัง
คุยกับบ่เอาละน้อยานบาป
เอาโลดเนาะลำดวนเนาะเอาโลดเนาะ
เอาจัง ไอ้เสียงเอาจังสีซะ
เอาจังได
คันอยากได้ลำดวนอีหลีนั่นให้ป๋าเมียมาคันอยากเห็นขาอ่อนลำดวนให้ป๋าเมียมาได้อายเด้อมื้อนี้ลำดวนเมื่อก่อน
โอ้ยให้เบิ่งมือนี้โลดลำดวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลำดวน โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ย กระสร้างทนแม่ใหญ่ โอกาสนี้บ่ได้โอกาสใหม่ก็ยังมี เมียบ่ดีสิปามันกระสร้างตามมาเอาน้องคิดว่าลำดวนนี่คือสิบ่จองหองคือพิมพ์ผ้าดอกผมว่าเอ มื้อนี้ก็คำแล้วสิกลับเมื่อเฮือนเมื่อซ่านสะก่อน
แล้วมาบัดนี้วันเดือนปีบุญไปหน้าปีชวดพานปีฉลู ชวดหนูฉลูง่วงเปลี่ยนฤดู เด้อเดือนคอย แม่เอ๋ยแม่สาวสมจิตโสภา มาออกข้างเจ็ดคอยคอยความหวังนางกอดเขา ชีวิตสาวคนจน ไฟเผาอกนกข้าสู่อีกาให้ใส่นกทา แล้วขันว่ารักแล้วบ่ได้ค่อยสิใส่ลายขาดตัดสินใจสิเล่าแฟนแก้วผู้ไทยไก่ ส่ง ลาเพิ่นยังว่าองทางแดนผู้ไทย คิดอยากลงวังกว้างดวงชาตาเป้และบาน สาวสมจิตโสภากาปังสวงกัน ใช้ใจมันก็ลีกเป็นขอลำจางสู่แม่จีนเฮ้ย มาบัดนี้สาวกสินบ่อาเอื้อเครือไม่เน่าลงจำดิน สิหากินไปน้ำเสียงโอลำไปตามหัน แล้วเพชรคนท้องเนื้อเป็นเจ้าเป็นสายแน่นหนาวจอง ในนิทานเรื่องนี้สิมีหนาครัวเขา
พ่อเอ๋ยพ่อนักคือเบาขอทนสู่ง้อยควันสาบคือนกใส น้ำกวนใจเพชรพ้นทอง ตกถึงย้ำน้ำล้นตอนสินอนทาง โอ้ใส่ไหม ใส่เลืองเลือง โอ้ย โอ้ยเด้ นอ โอ้ย แต่เม็นเมื่อยเม็นลาหลายมาหอดเฮือน ไปป้าดถวยซ้ำจะได้ยังว่างเต็มเฮือนเต็มซ่านอยู่แท้ ที่แม่ยาคือสั่งไว้ก่อนสิไปสวนม่อนว่าให้ล้างถ้วยล้างจานแม่นป้าเจือนไปใส่อีแม่กับบ่ท่านไหนมาบ่นี่
ว่ากูมาแล้วสูเอ้ยเอ้ยกูเมื่อย
ว้าย มาตาใสนั่นคือเหงื่อไหลไข่ย่อยเทปจวน
กูกูมาแต่ไปเล่นบ้าวกูฟ้าวมากกว่ายันอีญาดา
แน่ขนาดเฝ้ามาแน่นี่
เออแต่แม่
เจ้าเบิงเฮือนเบิงซ่านแน่นี่
ป๊าดถ้วยจานว่ามันล่างไปเศร้าแล้วอีญาแล้วก็บ่ล่างไว้ปะ
นั่นนั่นนั่นแนวเราสิคอนใส่หัวไปไปเฝ้าล่างถ้วยล้างจานทอดไก่หอดเวลาเรามาเลยดินี่
จะให้กูนี่ล่างถ้วยล่างจาน
จ้า
เอออีนางว่าพูดล้างจานมันมีนิทานเรื่องนึงตอนละนาง
เรื่องอีหยัง
จะเรื่องล้างจานนี่ล่ะ
อุ้ย
เขาเอิ้นซื้อว่าเรื่องในอำเภอว่าซั่น
แล้วเว้าเป็นตะมวนได้เว้าให้ฟังนี่เป็นหยังปัจจวน
เออกูบ่ฟ้าเว้าเดี๋ยวนี้กูทาไปเว้างานเจ้าภาพ
ว้ายช่างเว้าแต่ปะ
ปั๊บปั๊บปั๊บไปล้างถ้วยล้างจานให้มันแล้วเดี๋ยวแม่มันสิมา
เฝ้าไปล่าง จังในแม่ยาแล้วสีมาดา
ห่วยห่วยห่วย มันป้าจวนกับหลานนี่อีหยังงุบงับงุบงับอยู่หันเหรอป้าจวน
เออ
ฝากมาก่อนเดี๋ยวป้าจวน
อิหยังอ่ะ
เจ้าเฮ็ดอีหยังล่ะกับลูกข่อยล่ะเดี๋ยวนี้
เอา กูให้นางล้างถ้วย
ล้างถ้วยที่แม่ยาเราไปใส่คือบ่มาล้าง
ปะจักแล้วกูสิรู้จักสิกูมากกูก็เห็นถ้วยจานแล้วบอกให้ล้างแต่มื้อเช้านึงก็บ่ล้างไว้ให้เรา
เฮ้ยเจ้าเห็นบักหำน้อยบ่ลูกข่อยไปใส่บักหำน้อยไหม
บางครั้งน้อยกูไปฝากวัดพุ่น
โอ้
ให้แต่กูเอาจังสั่นล่ะมึงเป็นแม่มันซื่อๆบ่อยากเลี้ยงมัน
ยเจ้ากระไดจะแม่นเป็นหาย ข่อยบอกเราตัวข่อยบอกเราตัว ว่าอย่าให้ลูกข่อยล้างถ้วยมันสิบ่ได้ผัวเจ้าผัวนายข่อยบอกใส่กระหม่องเจ้าหลตัวไปจวนแม่ยามันไปใส่มันก็บ่มาล้างถ้วยซอยลูกซะเต้าหนึ่งฮะ
มึงก็เอิ้นเอาเด้อ
บ่เหลือตนฟาดลูกเต้าติบ่เหลือตนลูกหลานติแม่ยามันไปแม่มันใส่อีนางมึงเศร้าล้างถ้วยเดี๋ยวนี้กูว่ามึงเอาตัวมาเพื่อสิบวันเศร้าแม่เอาแม่เอาแตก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 แม่ยามันหาซื้อไว้ครับ
เจ้ามาแต่เหิงเดียวนี่เจ้าบ่ล่างก็กะล่างแต่แม่ยาแล้วเจ้าไม่เจ้าอยู่น่ะแล้วหายคือไฟนี่
ฮะ มันบอกอีหยังให้แม่แม่ยามันว่าอีหยังให้แม่อีหล่ะ
ว้าย แล้วเว้าขวนเจ้าน่ะว่าเจ้าไปหา
บอกขวัญแม่ติ
เลาะบ้านแรงแข้งแรงแข้งย่ามมือเศร้าสีแดงย่ามมือแรงสีสิวนั่นแล้ว
ป้าที่โทษกันเป็นเป็นยาคนมันสิบอกหยังลับหลังกูคือบ่บอกใส่หน้ากูหรอกแม่ยาน่ะเหรอเหรอ
อีแม่มีน้ำซ้ำแล้วว่าเจ้าไปหาเล่นบ้าวคนซาคนลือแมนอยู่บ่
ไว้ โอ้ ยมึงจะปากหมาไปฟังแม่ยาหลายกันกูบ่มีธุระไปอำเภอกูบ่ไปดอกสันดานน้อย
เฮ้ยเล่าว่าก่อนสิไปแล้วว่าบอกแม่มึงถ่ายอยู่เฮือนนี่เด้อกลับมามันกับกูต้องมีเรื่องกันแล้วว่า
ฮะ ฮะ มันไปบดหัวแม่มันอยู่ใส่บังฮะมันสิเมาขวดกูรับหลังแค่จังหลังกันเป็นแม่ท่านน่ะฮะฮะมันไปแม่มันใส่หลังแม่ยาคือบ่คือบ่ใส่มามึงไม่ให้กูสูดแล้วสูดแล้วกูสูดแล้ว
เราไปสวนมอน
มาบัดนี้ฟังเสียงลูกแพ่ตานน้ำหลานทำหายามเม่นเสียงคนหรือเสียงหมามาเฮาหอนของบ้านนามาดาน สร้างบ่อาย ความเป็นจริงกูนี่บ่อยากให้ไผดอกมันจำเป็น อีพิมพ์เอ๋ยลูกไส้กูจังแม่นมันมีเว้นไปได้เมียพี่บ้า
อีแม่ยามาแล้วแม่
น หัวไปหน้ามึงนั่นไปหาเล่นโง่มาเงื่อนพันหาเรื่อง
ไปเรียนยังเขาได้ธุระ
กูนี่บ่อยากเถียงย่านพ่อลุงแม่ป่ามึงนั่นบ้า ดอกเลือนคน
เอาบอกไปบอกคนลูกไผ่ของพ่อไป
ได้ยินบ่เพิ่นว่าพื้นอยู่จนจนหูกินป้มอยู่ทางใด
ใส่เรามันว่าใส่เรามันว่าแม่
หรือมึงไปติดเซิงอุ้ยเที่ยว บ่อายบ้าน กูลำคาญเต็มทนเลวบ่มีแนวเรื่องสิว่ามึงนั่นมาเลี้ยงยา สิมาเป็นพ่อซ้ำนี้ให้หนี
เออว่าคนไหนหนีเตี้ยไอ้หนีเตี้ยไอ้หนีเตี้ย
ตอน อย่าอยู่เลย อีเวนเอ้ย โอ้ย อีเวนเอ้ย
อีแม่ยาเจ้าหัวตะมาหอดดิ
หึ มันก็หัวก็มาหอดแล้วเนาะ
เฮ้ย อีแม่เราหายเจ้าคือหยังนี่
มันมาจากไหนล่ะนาง
เราเขียนแล้วว่าเจ้าใส่ข่อยล่างถ้วยล่างจานนั่นน่ะ
เอา
เราว่าศาสตร์เจ้าดีเจ้าคือบ่ล่างดีแต่เว้าพื้นลูกไผ่เนาะว่าแม่แม่ยา
ป้าดที่เท่ามันสิไม่ให้กูนี่บ่ล้างถ้วยแม่กูเท่าพอแห้งแล้วตัวกลางสิสูตัวล้างถ้วยมาตั้งว่าแท้อยู่ไสละมันอยู่ไสละนี่เหรอ
นี่แล้วนี่แล้วไม่ยังหรอแม่ยาเจ้าคือบ่ล้างซอยลูกข่อยแน่คือมาโพดใส่ตั้งแต่ลูกแต่หลานแท้ล้างถ้วยเจ้าไปมุดหัวตายใส่คือบ่ล้างซอยมันแน่
ป้าดที่โทษไปเล่นมาแล้วมาเถียงยาวับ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 ว่าอีหาทางแนวมึงเอ้ยมึงมาสั่งบ่ตายแท้ละเหรอ
ทางนี้บ่ได้เถียงได้บ่คำคน หัวไผละสิตายคือโพดคือโพดแท้หัวงอกสามสีสี่สีแล้วบ่หัวลูกไผ่งับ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 คือบ่คักแท้
เห็นบ่ล่ะย่าอีพิมพ์มันเถียงเจ้าน่ะเห็นบ่เห็นบ่
เอ ออันเบ้าอยู่เดี๋ยวนี้มึงเถียงกูว่าแหม
บ่ได้เถียงกันทางนี้บ่ได้เถียงทางนั้นเด้อจะมาหลายเรื่องนะ
เออมึงเก่งทีเดียวนี้
เก่งกว่าเก่ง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 กว่า
โอ้จันเพิ่นคักเนาะ
คักว่าคักเขาถูกหูทุกคนคักแท้แท้คัก
โอ้ เบ้าจังสี่เพิ่นว่าเพิ่นดีสันติ
ดีกว่าดีบ่ดีมันบอกว่าจังสิดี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 
สมาดีคักแต่ย่าลูกไผ่เจ้า
โอ้ยมาดีแท้ดีหลายมึงไปมืออื่นมึงไปอำเภอกับกูเด้ออีหาทางแนวมึง
ไปยังไปหาพ่อแม่เจ้าบ่อำเภอไปยังฮะ
กูไปโอนมึงเป็นยากูกูเป็นลูกไผ่มึงอีปอบ
หนีแล้วหนีแล้วบอก
เอ้ย
อีแม่ยาอีแม่ว่าสิวเขียวจะออกสี่เหลี่ยมพุ่นนะ
ป้าดอีหลีนี่บ่นาง จังไหนจังสิว่าเอาเขียวกอกสี่เหลี่ยมเพียกเอาของมึงออกเป็นบีผุดตัวอีหาทางใส่มึง
จะมาไหลลงเด้อจะมาไหลลงเด้อไม่ไง
คันมึงเว้าจังสี่มึงหนีจากกูเดี๋ยวนี้มึงอย่ามาอยู่เฮือนกูเด้อมึงอย่ามาอยู่เฮือนกูเด้อ
เอาเอาไล่แล้ว บ่ต้องมาไล่ดอกบ่ต้องมาไล่ดอกมาไล่ลงเฮือนแล้วเป็นแม่คนมันไปจังซี่ติเหรอหัว
เห็นบ่อีพิมพ์อะไรมันหนีอะไรเห็นบ่
ปักเสีย ไล่แล้วโอ้
คันมึงแน่มึงหนีไปเลยแต่กระเป๋าหนีจากเฮือนกูเลย
บ่ต้องมาไล่บ่ต้องมาไล่ แล้วอียาเอ๋ยเป็นจังไดกูหนีแท้บ่เคยแค่แม่แต่น้อย ก่อนนี้ไปกูขอต้อยแขวมึงออกจากสี่เหลี่ยมตาแล้วจังสิไปเฮ้ย
ลองมาเอาเบิ่งออกออกเบิ่งดูออกเบิ่งดู
อียาเอ๋ยจังกะอยู่นอบ่ได้โชคดีไรกูลงเฮือนกูนี่เวียนมาโดนได้อยู่ทนได้ความแค้น
โอ้ยหยิบหนีแน่
มึงว่าต้องมาทำส่งไรดอกเด้อโคตรแท้โคตรแท้อียาเอ๋ยเราเป็นแฟนกูนี่สั่งมึงให้สั่งเอาลายแม่เฒ่ายา
โอ้กูยังสั่งมึงคักแล้วมึงก้าวขึ้นมาพุ่น
เฮ็ดเวียกอยู่มึงกะดาขึ้นเฮือนมาได้ลูกหน่อยความสุขก้อยกะบ่มี อียาเอ๋ยมาเลี้ยงมึงหูว่าเป็นน้อจังสี่บ่เอาดอกน้อผัวกูนี่ลงเมามัวได้อยู่มาด้วยความแค้น ยากไล่หลายยาก หลายยากหอดน้ำกินข้าวจางเข้มได้แต่จม ขันแม่นกูนี้ไป ลูกชายมึงนั่นให้มอมยานางเอิญ แม่ลาอ้อยกูอีเวนเอ้ย อียา โอ้ยก่อนนี้ไปกูขอตีแขวคุ้มตายมึงแหละสักคนเด้อพันแขวมึงบ่ออกสี่เหลี่ยมกูว่าหนีเด้อบ่แน่มึงจะมาตี
เออมาเลยมาเลยมึงเสียวจังไหนกับกูมึงเสียวจังไหนกับกูมาโลดกูได้ย่านมึงเด้อมึงมาได้มึงแม่กูเด้อมึงไอ้ย่ากูเด้อ
เออกูเอามึงแน่นอนมึงจะ มึงจะมึงจะอะไรเด้อ
โอ้ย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 
กูได้เตะปากกูเตะตาหมากูก็ได้
เศร้าเศร้าเศร้าโอ้ย โอ้ยเศร้าเศร้าพิมพ์ผ้าแม่ เป็นจังไหนกว่านี้มันเป็นหยังกันกว่านี้ฮะ
แม่ยาก็แม่ตีกันแน่
เศร้าก่อนเศร้าก่อนแม่เศร้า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 
โอ้ยมันเป็นน้ำเมียมึงละเมียมึงราคากูแม่
โอ้ยแม่ มันเป็นจังไหนพิมพ์ผ้ากว่านี้
แม่เจ้านั่นละมันฆ่ากูเว้ย
เออตายได้ไหมอีหาทางมึงเอ้ย
เศร้าก่อนเศร้าก่อนเศร้าก่อนให้คอยถามมึงสักก่อนมันเป็นจังไหนก่อนเดี๋ยวนี้
หนีหนีหนีจากเพื่อนกูเดียวนี่ มึงแน่มึงไปแต่งเอากระเป๋ามึงหนีเลย
แม่ยาเศร้าไรแม่เนี่ยพ่อ แม่เศร้า
เป็นหยังกันน้อเจ้าเท่าแม่กับนางเมียจังมาเฟียเทียงตีด่ากันน้อขันธา
เบิ่งในพ่ออีแม่ยาก็อีแม่ต้องขาแล้วตีบ้านเมือง
แม่เจ้าละไล่กูดิ
เจ้าเป็นหยังจังบ่ห้ามลูกหลา
ถามแล้วก็บอกฟัง
แม่เอ๋ยแม่คือบ่อายขี้หน้าอายคนน้ออายเพิ่นพอเหลือเกินพวกเจ้าไปแรงเศร้าเวียกบ่มี เมื่อใดๆก็เป็นแต่แบบนี้ให้เอานี่บ่ดีกันแม่กระดันพิมพ์ผ้าเทียงบ่อ่อนลงปงไว้
เมียมึงนั่นละบ้ายกูก้อนแม่
คิดเบิ่งเด้อบ่มีไผมีสองเจ้าเฮือนเฮาผู้เป็นใหญ่ คุณแม่เอ๋ยคือบ่คิดไกลไกลไผน้ออายบ่แม่นข่อยเอาคำต่ออ้อยใส่กัน พิมพ์เอ๋ยพิมพ์
แม่ยาเราตีก่อนก่อน
ผิดแล้วเด้อเจ้านั่นขอโทษยามานาง
โอ้ยอย่ามาขอโทษกูเด้อ
มา พิมพา อายว่าเจ้านั่นล่ะเป็นผู้ผิดมาขอโทษยาสลานี่มา
มาขอโทษแม่ยาซะแม่
ซ่อนกูคนเป็นกูนี่มันจะขอโทษคนคนด่ากูนี่
โอ้ยเนาะ อีหามึงเอ้ยเว้าดีแล้วก็แล้วเนาะ แม่คือกันเจ้าอย่าไปถือสาให้อ่อนลงอารมณ์แค่
สิบ่ให้กูซ่าจังไหนเมียมึงเก่งแหม
เจ้าอย่าไปถือไส้แม่เถอะแม่ยา
แม่อดเอาสักวันเสียงว่านั่นน่ะ
ให้มันหนีโลดให้มันหนีโลดหนีจากเพื่อนกูเดียวนี่
คอยบอกคอยสอนเอานะแม่เศร้าสักวันแม่
แม่เอาลายเจ้าก็ได้
ละสงบ่แกนแม่กับเมียเป็นแนวนี่จักไผดี จักไผสัว ผู้เป็นกลางเลยเสียหัวไผกับยาเป็นแบบนี้บ่ดีนะ โอ้ย อย่ากระทำกรรมเวรมีโอ้ย โอ้ย เมีย พี่โอ้ย
ไปหนีไปหนีคัน
พิม